กล่าวสวัสดี สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวลาวบ้านบกเนาะ มื้อนี้แม่นเฮากะมาอัปเดตเนาะ การสิเฮ็ดห้องน้ำนี่แหละเนาะ ซึ่งในหว่างหนึ่งนี่กะให้ช่างขุดท่อห้องน้ำมาเบิ่งแล้วเนาะ เฮากะสิขุดอยู่ในนี้แหละนี่ หม่องเพิ่นคุมเวิงๆ นี่ อ้าว นี่เนาะ ห้องน้ำเฮาสิเฮ็ดนะ ได้ 3 คูณ 2 เมตร 50 เนาะ ทางยาวมาแบบซี้นะ 3 เมตรเนาะ ข้างเฮือน 3 เมตร แล้วก็กว้าง 2 เมตร 50 เนาะ อันนี้เป็นบ่อ ขุดวงบ่อ อันโตสิอันเฮ็ดบ่อ บ่อซึมน่ะเนาะ อยู่นี่เนาะ ซึ่งเฮ็ดน่ะ สิเฮ็ดสามท่อขุดลงไปเนาะ และอีกท่อหนึ่งน่ะอยู่เทิงเนาะ ซึ่งพ่อเพิ่นว่าอัน และอีกเบื้องหนึ่งสิใส่แต่หินใส่ทรายน่ะท่อเดียวเนาะ เพิ่นว่า แล้วบ่มักไว้เนาะ ท่อเดียวน่ะมันน้อยเนาะ คันใส่ต้องใส่ประมาณหว่างสี่ท่อส่ำกันเนาะ เพราะว่ามันจึงได้หลายแน่เนาะ ก็ใส่ถ่านใส่หยังอยู่หั่นเนาะ แล้วมันก็ไหลลงมาสู่นี่ แล้วตอนนี้ก็ไหลหนีเนาะ ซึมออกเนาะ ก็สิเป็นลักษณะนี้ อันนี้เราผัดเฮ็ดแนวนี้เนาะ ก็ยังถ้าถามลุงอีกเนาะว่าเราสิเฮ็ดแนวใด เฮ็ดไปแนวทิศทางที่ใด สำหรับห้องน้ำเนาะ เฮาก็สิเฮ็ดอยู่บ่อนนี้เนาะ เฮ็ดเป็นแบบง่ายๆ ว่าเฮือนสองชั้นเนาะ ยกระดับขึ้น ให้บ่ออันเกะนี่แม่นอยู่ลุ่มเนาะ แล้วเฮาก็ยกระดับขึ้น เฮาก็เฮ็ดเสา ตีเสาขึ้น แล้วก็ถอกคาน แล้วก็ปูพื้นเนาะ ให้มันเพียงกันกับเฮือนเนาะ ยับมาเนาะ ยับออกมา ยับออกมาใส่ตัวนี้เนาะ มาใส่ตัวนี้แหละ ซึ่งบริเวณนี้ก็ก่อแล้วก็เอาดินเข้า แล้วก็เทพื้น แล้วก็เป็นเฮือนครัวเนาะ ซึ่งเขาจะก่อออกมานี่ 4 เมตรเนาะ ยาว 7 เมตรเนาะ 7 เมตรทางนี้เนาะ เมตรเนาะ ตามไปนำกันเนาะ ว่ามันสิเป็นแนวใดเนาะ เบิ่งไปนำกันเนาะ ซึ่งวงบ่อซีเมนต์นี่มันสิเอาวงบ่อนะ ตัวใหญ่เนาะ หน้าเมตรเนาะ เบิ่งสิว่าไปเบิ่งว่าสิเอาอยู่ไส นี่เนาะ เอาประเภทพวกที่เอาไปปลูกต้นไม้มันบ่งามนี่มันตาย เอาอยู่ในนี่เนาะ นี่เนาะ หนึ่ง สอง สาม แล้วก็ได้อีกเนาะ ไปหาเอาเนาะ ตัวใดมันใหญ่เนาะ ก็สี่ ห้าเด้เนาะ พอดีเลย ซึ่งหัววิดที่ว่าหัวที่บ่อนเฮาจะนั่งถ่ายนะ ข้อยบอกพ่อนะให้เอาอยู่เคิ่งกลางเนาะ แต่ว่าเคิ่งกลางของห้องน้ำ แต่ลาวข้อยว่าบ่เอาเนาะ ลาวว่ามันกีดอันบ่อนอาบน้ำ อยากเอาไว้อยู่เจเบื้องใดเบื้องหนึ่งเนาะ ลาวว่า ว่ามันบ่ถืก ข้อยว่ามันบ่แยกแบบว่าบ่อนเปียกบ่อนแห้งหั้นนะ ตามหลักการของมันแม่นห้องน้ำมันต้องแม่นว่าเข้ามาทำอิดต้องแม่นบ่อนล้างมือเนาะ ก็คืออ่างล้างหน้านั่นเนาะ เข้ามาตัวที่สองแม่นต้องแม่นบ่อนถ่ายเบาเนาะ หรือถ่ายหนัก เข้ามาตัวที่สามต้องแม่นบ่อนอาบน้ำเนาะ เพราะว่าเฮาอาบน้ำนี่มื้อหนึ่งสองเทื่อเนาะ ส่วนถ่ายเบากับล้างมือนี่หลายเทื่ออยู่เนาะ แต่ละมื้อเนาะ มันอิงตามแบบว่าความสะดวกและความจำเป็นแบบซี้เนาะ การเฮ็ดห้องน้ำ แต่ว่าลาวบ่เอานำเนาะ แบบลาว <laughs> บ่เคยเฮ็ดบ่ แบบความหมายว่ายังสิเอาแบบห้องน้ำคืออยู่อันเฮือนหั้นเนาะ มันบ่เป็นเนาะแบบนั้น บ่ถืกเนาะ ว่าตอนสิเฮ็ดอีหลีก่อนก็สิบอกลาวเติมอีกเนาะ เพราะว่ามันเฮ็ดบ่ได้ซั่นเนาะ ข้อยเอาเงินให้พ่อแล้วเนาะ 3 ล้านเนาะ 3 ล้านกีบ มาเฮ็ดในส่วนนี้เนาะ เฮ็ดแบบว่าให้จ้างคนมาเฮ็ดนี่แหละเนาะ หาคนมาเฮ็ด มาหาขุด จ้างคนมาขุด แล้วก็ท่อลง แล้วก็เฮ็ดตีนเสา ขุดเสาเนาะ เฮ็ดตีนเสานี่ แล้วก็ต่อเสาขึ้นมาเนาะ ได้ส่ำใดเนาะ ก็ติดตามนำกันเนาะ เงินที่เหลือก็ยังอยู่นำข้อยเนาะ ข้อยเป็นคนเอาเงินไว้เนาะ โอเคเนาะ สำหรับคลิปนี้เฮาก็มีแต่อัปเดตเพียงเท่านี้เนาะ นี่ขอจบเพียงนี้เนาะ ขอบใจที่รับชมรับฟังเนาะ สำหรับคลิปนี้ บ๊ายบายเนาะ พบกัน EP หน้าเนาะ